คราวนี้เข้ามาสู่หมวดสุดท้ายนะครับหมวดแปดนะครับหมวดแปดเป็นบทกำหนดโทษนะครับบทกำหนดโทษนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดตั้งแต่มาตราห้าสิบสามนะครับถึงมาตราเจ็ดสิบสองนะครับมีหลายมาตรามากนะครับผมก็เอาเฉพาะสาระสำคัญนะครับเกี่ยวกับ บทลงโทษสูงสุดนะครับกรณีที่นายจ้างนะครับหรือผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับพรบฉบับนี้นะครับว่ามีโทษอะไรบ้างนะครับซึ่งในบทลงโทษของพรบความปลอดภัยนี้นะครับถ้าโทษสูงสุดนะครับต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินสองปีนะครับไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน แปดแสน บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับถ้าสังเกตดูนะครับโทษจะค่อนข้างสูงมากนะครับนะครับจำคุกนะครับ สองปีเลยแล้วก็ปรับไม่เกิน แปดแสน นะครับ เพราะว่าเขามองว่านะครับว่าโทษที่สูงเพราะว่าหนึ่งนะครับมันเป็นเหตุให้ครับให้ลูกจ้าง เอ่อพอทำงานแล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมานะครับนะเขาบอกว่าเอ่อชีวิตมีสิ่งมีค่านะครับมีสิ่งมีค่าเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับที่เป็นเหตุที่ที่ทำให้มนุษย์นะครับเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกทั้งโทษจำคุกและโทษปรับจะค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงนะครับซึ่งโทษสูงสุดนี้ครับก็จะระบุอยู่ในมาตราหกสิบหกนะครับผู้ใดฝ่าฝืนนะครับเพื่อเพื่อให้สิ่งที่พนักงานตรวจความปลอดภัยนั้นสั่งให้ระงับการใช้นะครับหรือผูกมัดประทับตาไว้ไว้นะครับโดยนายจ้างกลับนำไปใช้งานอีกนะครับนะครับเช่นพนักงานตรวจความปลอดภัยนะครับมีอำนาจนะครับในการระงับนะครับสั่งเครื่องจักรตัวนี้นะครับไม่ทำงานนะครับ เพราะมันไม่ปลอดภัยแล้วนายจ้างนะครับไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานตรวจความปลอดภัยนะครับไป นำไปใช้งานนะครับไปใช้เครื่องจักรนั้นนะครับนะครับถ้าเกิดฝ่าฝืนปุ๊บก็มีโทษจำคุกถึงขั้นไม่เกินสองปีแล้วก็ปรับไม่เกิน แปดแสน บาทนะครับแล้วก็ส่วนบทลงโทษต่ำสุดนะครับต่ำสุดนะครับก็ระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับหรือตั้งจำทั้งปรับนะครับกรณีก็จะเป็นกรณีที่ตามมาตราเจ็ดสิบนะครับผู้ผู้ใดนะครับที่ เปิดเผยข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับกิจการของนายจ้างที่พึงสงวนไว้นะครับไปเปิดเผยนะครับสมมติว่ามันมีความลับบางอย่างนะครับ ในกระบวนการผลิตของสถานประกอบการนะครับของนายจ้างนะครับแล้วผู้ใดไปเปิดเผยข้อเท็จจริงนะครับไปข้อเท็จจริงนะครับก็มีสิทธิ์นะครับที่จะถูกกำหนดโทษนะครับนะครับในปรับจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนี่ก็จะเป็นหมวดที่แปดนะครับในการบทกำหนดโทษนะครับมีทั้งโทษสูงสุดนะครับแล้วก็โทษต่ำสุดนะครับ นะครับก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับนะครับก็จะเป็นสาระสำคัญนะครับสาระสำคัญของพรบนะครับความปลอดภัยอาชีวอนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานครับปี สองพันห้าสิบสี่ นะครับซึ่งตามมันจะมีกฎหมายกฎกระทรวงนะครับนะครับกฎหมายลูกนะครับที่ออกตามพรบนะครับซึ่งเป็นมาตรการนะครับด้านความปลอดภัยนะครับที่ที่จะนำมาสู่การปฏิบัตินะครับให้เกิดความปลอดภัยนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับกฎกระทรวงนะครับที่มี ผลบังคับใช้ที่ออกมาบังคับใช้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่ สิบห้า ฉบับด้วยกันนะครับนะครับดังนี้นี่ครับก็จะเป็นรูปนะครับครับทั้ง สิบห้า ฉบับนะครับผมก็ขอกล่าวสาระสำคัญของแต่แต่ละแต่ละฉบับให้ทราบแล้วกันนะครับนะครับฉบับแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีอันตรายนะครับสาระหลักของตัวนี้นะครับบอกว่าสถานประกอบกิจการไหนก็ตามนะถ้ามีการใช้สารเคมีนะครับนะครับหนึ่ง กฎหมายกำหนดว่า หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ชนิดนะครับนะครับถ้าเกิดสถานการณ์ไหนนะครับมีสารเคมี หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ชนิดนะครับสถานประกอบการนั้นต้องแจ้งนะครับต้องแจ้งนะครับแบบแจ้งสารเคมีไว้ในครอบครองครับให้กับทางหน่วยงานราชการทราบนะครับให้ทางกรมกรมสอบสวนคุ้มครองแรงงานทราบนะครับตามตามแบบรายงานตามแบบรายงานนะครับพอแจ้งเสร็จแล้วนะครับพอแจ้งเสร็จแล้วนะครับพอภายในหนึ่งปีนะครับก็คุณก็ต้องมีการตรวจสภาพเอ้ยตรวจวิเคราะห์นะครับตรวจวิเคราะห์สารเคมีอันตรายนะครับสาร อันตรายว่า คุณที่ครอบครองไว้นะครับมีค่าเกินมีค่าเกินที่กฎหมายกำหนดไหมนะครับมีค่าเกินที่กฎหมายกำหนดไหมครับแล้วก็ต้องมีการรายงานนะครับหลักๆของสารเคมีอันตรายนะครับส่วนกฎกระทรวงต่อไปนะครับก็พูดถึงเรื่องกฎกระทรวงความปลอดภัยเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับสาระสำคัญหลักๆของกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับก็จะพูดถึงหนึ่งนะครับกรณีที่สถานประกอบการไหนมีการใช้ไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่ก็มีการใช้ทุกที่นะครับนะครับต้องมีการตรวจทดสอบนะครับ รับรองนะครับระบบไฟฟ้านะครับประจำปีนะครับโดย โดย วิศวกรไฟฟ้านะครับนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนหรือได้รับอนุญาตจากทางกรมนะครับเป็นผู้ รับตรวจสอบหรือรับรองนะครับรับรองนะครับซึ่งสามารถที่จะไปตรวจรับรองได้นะครับนะครับนี่คือนี่คือกรณีที่เป็นของสถานประกอบการนะครับส่วนตัวลูกจ้างนะครับลูกจ้างในกฎหมายกำหนดไว้อีกว่านะครับถ้าเกิดลูกจ้างนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างซ่อมบำรุงนะครับนะครับที่กำลังเกี่ยวไฟฟ้านะครับต้องได้รับการอบรมนะครับอบรมหลักสูตรความปลอดภัยเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับถึงจะสามารถไปปฏิบัติงานเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าได้นะครับนี่คือสาระหลักๆของ กฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับต่อไปก็จะเป็นกฎกระทรวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับแสงและเสียงนะครับ กฎกระทรวงนี้ครับก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งนะครับการตรวจวัดนะครับการตรวจวัดสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับความร้อนนะครับเรื่องแสง นะครับแล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องเสียงนะครับว่าสถานประกอบการไหนนะครับถ้ามันจะมี ลักษณะงานนะครับบางประเภทนะครับที่ต้องไปสัมผัสความร้อนนะครับคุณก็ต้องมีการตรวจวัดสภาพแวดล้อมตรวจวัดตรวจวัดเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับว่าเกินค่าที่มาตรฐานกำหนดไว้ไหมนะครับเหมือนเรื่องแสงนะครับแสงนะครับทุกที่มีการใช้แสงนะครับว่าแสงแสงทั้งหลายครับลักษณะงานครับงานออฟฟิศนะครับแสงแสงต้อง มาตรฐานต่ำสุดต้องต้อง ไม่เกิน ต่ำสุดเท่าไหร่นะครับลักษณะงานในสถานประกอบการที่เป็นขบวนรายรายการผลิตนะครับแสงต้องมีมาตรฐานขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับก็ต้องมีเครื่องเครื่องวัดแสงนะครับไปไปวัดนะครับเป็นลักมิเตอร์นะครับในในการปฏิบัตินะครับในในการในในการปฏิบัตินะครับว่าแสงมากน้อยเกินแค่ไหนนะครับส่วนเรื่องเสียงก็ถ้าที่ไหนมีเสียงดังก็ก็มีเครื่องตรวจวัดเสียงนะครับว่าว่าเสียงเกินค่ามาตรฐานไหมนะครับซึ่งกฎหมายกำหนดพื้นฐานขั้นต่ำครับอย่างน้อยทำงานแปดชั่วโมงก็เสียงต้องห้ามเกินแปดสิบห้า แปดสิบห้า เดซิเบลนะครับในการปฏิบัติงาน แล้วก็กฎกระทรวงต่อไปนะครับเป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องการป้องกัน และระงับอัคคีภัยนะครับกฎกระทรวงนี้ครับเนื้อหาหลักๆนะครับก็จะพูดถึงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับในสถานการณ์นะครับต้องจัดให้มีแผนป้องกัน และระงับอัคคีภัยนะครับภายในสถานประกอบกิจการ นะครับนะครับประกอบด้วยสามแผนหลักหกแผนย่อยนี้นะครับนะครับพอมีแผนป้องกันแล้วใช่ไหมครับขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไงครับนะครับกฎหมายก็บอกว่าหนึ่งลูกจ้างนะครับอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องมีการฝึกซ้อม ดับเพลิงขั้นต้นนะครับขั้นต้นนะครับเช่นการฉีดใช้ถังดับเพลิงฉีดถ้าเกิดมีไฟไหม้ขึ้นมาคุณจะใช้ถังดับเพลิงยังไงนะครับมีการฉีดน้ำยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เขียนไว้ว่าหนึ่งสถานประกอบการนะครับอย่างน้อยนะครับปีละครั้งครับต้องมีการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปีนะครับนะครับประจำปีนะครับอย่างน้อยฝึกอย่างน้อยปีละครั้งนะครับเพื่อเป็นการนะครับเอ่อเป็นการซักซ้อมไว้ก่อนถ้าเกิดเกิดเหตุเพลิงไหม้จริงๆนะครับเราเราเราจะมีกระบวนการขั้นตอนยังไงนะครับให้ลูกจ้างปลอดภัยไปสู่จุดรวมพลนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในที่อับอากาศนะครับกฎกระทรวงนี้นะครับจะพูดถึงกรณีที่การทำงานในที่อับอากาศนะครับว่าลักษณะการทำงานที่อับอากาศมีอะไรบ้างนะครับนะครับที่เป็นพวกบ่องพวกช่องทั้งหลายนะครับพวกที่เป็นไซโลพวกนี้นะครับถ้าเกิดลักษณะงานเราวิเคราะห์แล้วว่าเป็นการที่อับอากาศนะครับคนที่สามารถไปทำงาน ในที่อับอากาศได้ก็ต้องผ่านการอบรมก่อนนะครับอบรมก่อนนะครับซึ่ง กฎหมายระบุตอนนี้ก็มีอยู่สี่ผู้หลักๆนะครับนะครับมีผู้อนุญาตนะหลักสูตรนะครับผู้อนุญาตผู้ช่วยเหลือนะครับผู้ควบคุมแล้วก็ผู้ผู้ปฏิบัติงานนะครับ นะครับหลักสูตรสิบนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะทำงานในอากาศได้ก็ต้องผ่านการอบรมตามที่กฎหมายกำหนด แล้วก็กฎกระทรวงต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับเรื่องงานประดาน้ำนะครับอันนี้ก็จะบังคับใช้คือกรณีที่ลูกจ้างครับเข้า ลักษณะงานที่ไปเป็นงานเรื่องดำน้ำพูดง่ายๆครับนะครับดำน้ำลักษณะการทำงานใต้น้ำนะครับเช่นเราไปเชื่อมแล้วไปเชื่อมเชื่อมงานที่เป็นลักษณะอยู่ใต้น้ำเนี่ยครับนะใต้น้ำนะครับคุณต้องมีมาตรการยังไงนะครับววิธีการดำน้ำเป็นยังไงนะครับ วิธีการดำน้ำเป็นอะไรครับต้องมีอุปกรณ์อย่างไรบ้างนะครับในการดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับงานประดาน้ำ นะครับต่อไปก็จะเป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพลูกจ้างนะครับลูกจ้างนะครับ การตรวจสุขภาพลูกจ้างนี่ครับเนื้อหาสาระหลักๆนะครับก็จะมี กฎหมายบอกว่านะครับ <coughs> ก็จะเป็นการตรวจสุขภาพนะครับหลักๆก็จะหนึ่งครับกรณีที่ตรวจสุขภาพ ลูกจ้างแรกรับนะครับแรกรับนะครับตามปัจจัยเสี่ยงนะครับภายในสามสิบวันนับจากนับที่ลูกจ้างทำงานรับลูกจ้างเขาทำงานแล้วข้อที่สองคือการตรวจประจำสุขภาพประจำปีนะครับตรวจประจำปีนะครับเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยเสี่ยงที่ลูกจ้างสัมผัสนะครับว่าลูกจ้าง ตรวจแล้วครับมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงที่สัมผัสบ้างไหมนะครับเช่นลูกจ้างนะครับ สัมผัสกับเสียงดังนะครับสัมผัสถ้าเสียงดังก็วัดดูสัมผัสการได้ยินของหูนะครับว่ามันมีค่าเสื่อมมากน้อยแค่ไหนนะครับเกิดจากสภาพการทำงานไหมนะว่าตัวหรือว่าตัวที่ตัวลูกจ้างนั่นเองนะครับติน ตรวจนั่นเองนะครับลูกจ้างที่ไปสัมผัสเรื่องสารเคมีนะครับเราก็ตรวจหาสารเคมีอันตรายนะครับนะครับในกระแสเลือดหรือว่าในกระดังว่าพบว่ามีสารเคมีอันตรายไหมนะครับว่าเป็นผลมาจากที่ตัวประกอบการไหมนะครับแล้วก็ พอนายจ้างมีมาตรการแล้วยังสามารถป้องกันได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องดำเนินการกฎกระทรวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องนั่งร้านและค้ำยันนะครับซึ่งกฎกระทรวงพูดฉบับนี้นะครับก็พูดถึงกรณีที่ลูกจ้างนะครับขึ้นไปทำงานที่สูงนะครับเกินสองเมตรสี่เมตรพวกนี้นะครับก็ต้องมีการติดตั้งนั่งร้านนะครับเพื่อป้องกันลูกจ้างตกหล่นขึ้นมานะครับเวลาทำงานแล้วเกิดกรณีที่มีการค้ำยันนะครับจะใช้ในกรณีที่มีการเทปูนนะครับนะครับเทปูนนะครับเทปูนเพื่อจะก่อสร้างอาคารนะครับเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับก็ต้องมีการตั้งค้ำยันนะครับแล้วก็เทปูนลงมาเพื่อป้องกันการพังทลายนะครับพังทลายของปูนนะครับนะครับ ลงมาทำอันตรายต่อกับลูกจ้างได้นะฮะต่อไปก็จะเป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าเรื่องงานก่อสร้างเพราะฉะนั้นก็งานก่อสร้างทุกชนิดนะครับนะครับทุกชนิดก็ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งครับคุณมีเขตก่อสร้างนะครับติดป้ายเลยครับว่าเขตก่อสร้างนะครับพอเข้าไปปุ๊บคุณก็ต้องมีบริเวณพื้นที่อันตรายนะครับพื้นที่อันตรายตรงไหนที่เขาวางปั้นจันนะครับหรือว่าเคนก็ต้องกั้นเขตเป็นอันตรายนะครับว่าตรงนี้เป็นปั้นจันนะครับห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับแล้วก็อันไหนที่เป็นที่พักอาศัยนะครับก็ต้องกั้นเป็นเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเป็นสัดเป็นส่วนว่าให้นายจ้างต้องห้ามพักอาศัยในบริเวณที่อยู่อาคารที่กำลังก่อสร้างโดยเด็ดขาดนะครับคุณก็ต้องจัดที่พักอาศัยให้ให้มันชัดเจนนะครับหลักของนะครับสาระของกระทรวงเรื่องก่อสร้างนะครับก็ต่อไปจะเป็นกระทรวงเกี่ยวกับอันตรายจากการตกจากที่สูงนะครับซึ่งในกฎหมายระบุว่านะครับถ้าเกิดสูงเกินสองเมตรนะครับคุณก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับนะครับมีเข็มขัดเข็มขัดช่วยชีวิตนะครับในการทำงานนะครับแล้วก็ถ้าสูงเกินสี่เมตรนะครับที่โดดเดี่ยวนะครับคุณต้องมีสายช่วยชีวิตนะครับมี harness นะครับมี harness มีเข็มขัดช่วยชีวิตนะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับลูกจ้างนะครับหล่นลงมานะครับหล่นมาที่สูงนะครับเป็นการป้องกันแล้วก็กระทรวงต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การขึ้นทะเบียนนะครับและการอนุญาตให้บริการนะครับที่เป็นออกตามมาตราเก้าหรือมาตราสิบเอ็ดนะครับตามพรบความปลอดภัยก็จะพูดถึง กับบุคคลนะครับบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับที่ประสงค์จะขอขึ้นทะเบียนนะครับหรือขอใบอนุญาตนะครับในการตรวจรับรองทดสอบ ทดสอบรับรองนะครับเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าก็ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจเครื่องจักรก็ดีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปั้นจันก็ดีเรื่องหม้อน้ำก็ดีนะครับหม้อน้ำก็ดีนะครับอันนี้หรือไม่ก็เรื่องการตรวจสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับเรื่องความร้อนแสงสว่างเรื่องเสียงนะครับเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีอันตรายพวกนี้นะครับหรือว่าการจัดอบรมนะครับหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านะครับเรื่องไฟฟ้าการ จัดฝึกอบรมหลักสูตรเรื่องการทำงานในที่อับอากาศนะครับนะครับการที่อากาศนะครับเพราะฉะนั้นทั้งบุคคลหรือนิติบุคคลจะประสงค์นะครับจะปฏิบัติตามลักษณะงานนี้ครับก็ต้องมาขึ้นทะเบียนนะครับต่อกรมสวัสดิการแรงงานนะครับเพื่อจะได้รับใบอนุญาตหรือใบสำคัญในการปฏิบัติตามกฎหมายได้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรนะครับปั้นจั่นและหม้อน้ำนะครับกฎกระทรวงนี้ครับก็หลักๆนะครับจะเป็นสถานประกอบการไหนก็ตามนะครับที่มีการใช้เครื่องจักรนะครับมีการใช้ปั้นจั่นหรือเครนนะครับแล้วก็หม้อน้ำหรือบอยเลอร์นะครับก็ต้องคุณก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับประจำวันประจำเดือนนะครับพอครบปีปุ๊บคุณก็ต้องมีการทดสอบนะครับทดสอบประจำปีนะครับเช่นคุณมีการใช้ปั้นจั่นนะครับคุณก็ต้องมีการทดสอบโดย วิศวกรนะครับนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับตามตามกฎกระทรวงที่ผมพูดเกี่ยวไปข้างต้นแล้วนะครับการขึ้นทะเบียนหรือการรับอนุญาตนะครับ ที่ซึ่งสามารถที่จะไปทดสอบได้นะครับนะครับคุณมีการใช้การใช้หม้อน้ำไหมถ้าเกิดทำการไหนมีการใช้หม้อน้ำนะครับภายหนึ่งปีคุณก็ต้องมีการทดสอบทดสอบนะครับทดสอบนะครับโดยวิศวกรนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียน นะครับ นะครับเพื่อการทดสอบทดสอบเสร็จก็มีการรายงานผลนะครับไปยังกรมควบคุมแรงงานได้ทราบต่อไปนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่อง การทำงานเกี่ยวกับรังสีนะครับรังสีก็กรณีที่สถานประกอบการนั้นครับมีการใช้รังสีนะครับมีการรังสีที่จะเป็นอนุภาครังสีนะครับจะเป็นรังสี X รังสีแกมมารังสีก็ตามนะครับก็ต้องมีการปฏิบัติตามกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับก็ต้องหนึ่งนะครับก็มีผู้รับผิดชอบด้านรังสีนะครับด้านรังสีนะครับคุณก็ต้องมีแผนนะครับมีแผนฉุกเฉินรังสีนะครับมีการฝึกซ้อมนะครับว่าเกิดกรณีที่มีรังสีมีการรั่วไหลนะครับคุณจะปฏิบัติอย่างไรนะครับปฏิบัติอย่างไรให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับนะครับกรณีมีการรังสีรั่วไหล แล้วก็กฎกระทรวงต่อไปก็เป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับระบบการจัดการด้านความปลอดภัยนะครับมาช่วยสภาพแวดล้อมในการทำงานกฎกระทรวงนี้ก็พูดถึงเรื่องระบบ การจัดการด้านความปลอดภัยนะครับ พี ดี ซี เอ นะครับนะครับก็เป็นเป็นระบบระบบความปลอดภัยนะครับระบบปลอดภัยนะครับเพื่อจะเป็นวิธีการนะครับมาตรการ เริ่มต้นนะครับมาตรการเริ่มต้นว่าคุณจะมีการบริหารจัดการสถานประกอบกิจการ ในสถานประกอบการนั้นอย่างไรให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับยั่งยืนมากขึ้นนะครับมีเป็นเป็นระบบปีเป็นขบวนการนะครับถ้าเกิดสามารถปฏิบัติได้ปฏิบัติการได้นะครับมันก็จะเป็นเหตุอาจจะทำเป็นเหตุทำให้กับสถานประกอบการนั้นนะครับมีสถิติการประสบการณ์ลดลงนะครับเพราะว่าสถานประกอบการนั้นมีทำงานอย่างเป็นระบบนะครับนะครับโดยเอาเรื่องความปลอดภัยเข้ามาเข้ามาจับไว้สุดท้ายนะครับก็จะเป็นกฎกระทรวงนะครับเกี่ยวเรื่องการจัดการให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนะครับก็จะเป็นกฎกระทรวงนะครับฉบับล่าสุดนะครับนะครับของกระทรวงแรงงานนะครับที่จะมีผลบังคับใช้นะครับในวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับซึ่งกระทรวงนี้นะครับจะพูดถึงนะครับหนึ่งการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนะครับที่ผมบอกนะครับว่า ก็ครับมีห้าระดับด้วยกันนะครับมีระดับ ระดับบริหารระดับหัวหน้างานระดับเทคนิคระดับเทคนิคสูงแล้วก็ระดับวิชาชีพนะครับนอกจากจัดให้มีเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานแล้วนะครับยังบอกว่าคุณต้องมีคณะกรรมการความปลอดภัยนะครับนะครับในการบริหารจัดการเป็นระบบไตรภาคีนะครับไตรภาคีประกอบด้วยผู้แทนฝ่ายบังคับบัญชานะครับผู้แทนฝ่ายลูกจ้างนะครับแล้วก็แล้วก็นายจ้างก็เป็นประธานคณะกรรมการนะครับเพื่อจะมาจัดการนะครับความปลอดภัยภายในองค์กรของสถานประกอบการนั่นเองนะครับแล้วก็แล้วก็สามก็พูดถึงเรื่องเรื่องหน่วยงานความปลอดภัยนะครับหน่วยงานความปลอดภัยนะครับเพราะอย่างน้อยก็จปนะครับ เจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานก็ก็ต้องมีสังกัดนะครับว่า สังกัดก็ต้องมีหน่วยงานนะครับหน่วยงานมีหัวหน้าหน่วยงานความปลอดภัยนะครับมีหน้าที่ดูแลนะครับในการประสานนะครับกับหัวหน้ากับแผนกต่างๆนะครับในเรื่องการจัดการด้านความปลอดภัยนะครับเพราะสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการส่งเอกสารการพวกนี้นะครับหน้าที่หน้าที่ทำตามหน้าที่ไปนี่ก็เป็น สาระสำคัญนะครับนะครับเกี่ยวกับเรื่อง พระราชบัญญัติความปลอดภัยนะครับอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการนะครับด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับสำหรับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับเพื่อเพื่อจะนำไปใช้เป็นความรู้นะครับกรณีที่เกิดมีสถานประกอบกิจการนะครับมาปรึกษานะครับว่าจะดำเนินการด้านปลอดภัยยังไงนะครับให้ให้มีความปลอดภัยนะครับก็สามารถที่จะนำใช้เป็นความรู้แล้วก็แนะนำได้นะครับเป็นเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกิดจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมได้ก็สามารถศึกษาได้นะครับในตามที่เว็บไซต์ของทางกองความปลอดภัยแรงงานกรม คุ้มครองแรงงานนะครับในในการที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านนะครับนำความรู้ที่ได้วันนี้นะครับไปใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อจะให้ลูกจ้างนะครับนะครับลูกจ้างนะครับเกิดความปลอดภัยนะครับจากการทำงานนะครับไม่มีการประสบอะไรจากการทำงานนะครับไม่มีโรคจากการทำงานครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ